เลยนะคะ ป้าติ๋มชำนาญก็มาอีกรอบเนาะ <laughs> คิดถึงนะคะคิดถึงเพื่อนๆนะอยู่ไม่ได้เนาะต้องขึ้นนะคะ สะสมนาทีค่ะ สิบแปดนาฬิกาครึ่ง สามสิบสามแล้ว นะคะ นะจ๊ะทุกคนค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> เปิดแสง ขาวๆป้าติ๋มคิดว่า หน้าป้าติ๋ม เวลา สิบแปดนาฬิกาเศษๆนะคะเรามาป้าติ๋มก็ดีใจแล้วเนาะ เสียงป้าติ๋มดังไหมคะชัดไหมป้าติ๋มลืมเทสเสียง <laughs> กดไปเจอ ทุกคนเลยนะคะ โทษนะคะไม่เป็นไรค่ะยายน้องหนูขอบคุณมากค่ะ ป้าติ๋มขอขอบคุณมากเลยนะคะ แวะเวียนค่ะ มาแล้วค่ะ ทุกคนเลยนะคะ เลยนะคะ ป้าติ๋มชำนาญ ยืนยันตัวตนอัปเดตนะคะอัปเดต นะจ๊ะทุกคนค่ะ ยายนงมากนะคะ เนาะเปิดบ้านรอนะคะ เปิดบ้านรอเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะยายน้องนะคะสวัสดีจ้าทักทาย ยืนยันตัวตนอัปเดตนะคะอัปเดต แสงนะคะแสงสลัวสลัวเนาะจริง ค่ะ สิบแปดนาฬิกาครึ่ง สามสิบสามแล้ว นะคะ ขึ้นมารอบสองของวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แสงนะคะแสงสลัวสลัวเนาะจริง มาอีกแล้วค่ะรอบหนึ่งนะ รอบสองนะ รอนะคะป้าติ๋มรอมาแล้วเด้อรอเพื่อนๆอยู่นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะยายน้องนะคะสวัสดีจ้าทักทาย เจอแสงเยอะทีนี้นึกว่าแป้ง <laughs> ป้าติ๋ม นะคะ ขอบคุณ ทักทายยามเย็นนะคะทุกทุกท่าน ป้าติ๋มมาแล้วเด้อป้าติ๋มชำนาญจ้าทักทายยามเย็นนะคะค่ะ สิบแปดนาฬิกาครึ่ง สามสิบสามแล้ว นะคะ มาอีกแล้วจ้า วันนี้ สิบแปดนาฬิกาถึงหรือยังเนาะป้าติ๋ม ได้ดูเลยนี้ สิบแปดนาฬิกาถึงหรือยังเนาะป้าติ๋ม ได้ดูเลยทาแป้งขาว รอนะคะป้าติ๋มรอมาแล้วเด้อรอเพื่อนๆอยู่นะคะ เข้ามาป้าติ๋มก็ดีใจแล้วเนาะ เสียงป้าติ๋มดังไหมคะชัดไหมป้าติ๋มลืมเทสเสียง <laughs> กดไปเจอ มองไม่เห็นดวงตาเนาะป้าติ๋ม <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ ป้าติ๋ม เทสเสียงนะคะเทสเสียง โอ้เสียงไม่มีเลยเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ เทสเสียงนะคะเทสเสียง โอ้เสียงไม่มีเลยเนาะก็มาอีกรอบเนาะ <laughs> คิดถึงนะคะคิดถึงเพื่อนๆนะอยู่ไม่ได้เนาะต้องขึ้นนะคะ สะสมนาทีนะจ๊ะทุกคนค่ะ นะจ๊ะทุกคนค่ะ รอนะคะป้าติ๋มรอมาแล้วเด้อรอเพื่อนๆอยู่นะคะ แสงแสงแสงสะท้อนมากเลย ยินดีจ้ายินดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าบ้านป้าติ๋มค่ะ สิบแปดนาฬิกาครึ่ง สามสิบสามแล้ว นะคะ มาแล้วค่ะ ป้าติ๋มลืมเทสเสียงนะ <laughs> นะจ๊ะขอโทษนะคะไม่เป็นไรค่ะยายน้องหนูขอบคุณมากค่ะ ป้าติ๋มขอขอบคุณมากเลยนะคะ แวะเวียนไปด้วยนะคะป้าติ๋ม เจอแสงเยอะทีนี้นึกว่าแป้ง <laughs> ป้าติ๋ม นะคะ ขอบคุณ ทุกคนเลยนะคะ ยืนยันตัวตนอัปเดตนะคะ อัปเดต ทาแป้งขาว